สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์ทางสถานีวิทยุมก.แห่งนี้ครับ รายการนี้ผลิตโดยฝ่ายเผยแพร่งานวิจัย สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นรายการที่นำเสนองานวิจัยของอาจารย์และนักวิจัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทั้งในด้านการเกษตร วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแขนงต่างๆ มานำเสนอให้คุณผู้ฟังได้รับทราบ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังในการนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือกับอาชีพของตนเอง โดยมีกระผมวิทยวัฒน์ยุทธโคสาเป็นผู้ดำเนินรายการครับคุณผู้ฟังครับ ปัจจุบันความสนใจเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพและการควบคุมน้ำหนัก ตลอดจนการป้องกันและการรักษาโรคอ้วน ความดัน และเบาหวาน ซึ่งกำลังอยู่ในกระแสสังคมของการบริโภคในยุคดิจิตอลไร้สายของคนทันสมัย ฉะนั้นการเลือกบริโภคอาหารชนิดแป้งและน้ำตาลต่ำ หรือที่เรียกว่า low carb หรืออาหารที่ปราศจากแป้งและน้ำตาล หรือ no carb หรืออาหารแป้งและน้ำตาลดีที่เรียกว่า good carb จึงให้ผลดีต่อสุขภาพของผู้บริโภคโดยตรงครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ป่วยเป็นโรคอ้วน ความดันและเบาหวาน ที่จะต้องรับประทานอาหารเป็นกิจวัตรประจำวัน ทำให้ไม่สะดวกต่อชีวิตประจำวันอย่างคนทั่วไปครับ ซึ่งอย่างไรก็ดี พืชเยรูซาเล็มอาร์ติโคสหรือที่คนไทยรู้จักกันดีในชื่อของแก่นตะวัน ซึ่งเป็นพืชหัวชนิดเดียวเป็นตระกูลเดียวกับทานตะวัน ที่เราอาจจะไม่รู้ว่าเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตชั้นเลิศชนิดที่ไม่ย่อยสลายได้โดยเอนไซม์ในร่างกายของมนุษย์อย่างแป้งและน้ำตาล จึงไม่จัดเป็นแหล่งพลังงานหลักและไม่เพิ่มปริมาณน้ำตาลในเลือดครับ สามารถนำไปใช้เป็นสารอาหารผสมอาหารในอาหารแปรรูป และผลิตภัณฑ์อาหารทั่วๆไปที่ใช้บริโภคในชีวิตประจำวัน ซึ่งช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ แก่นตะวันเป็นพืชชนิดใหม่ที่ยังไม่เป็นที่รู้จักกันมากนักนะครับ และหวังว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยในอนาคตได้ เป็นพืชที่มีการสะสมอินูลีนในหัวใต้ดินมากถึงร้อยละ 14-19 ของน้ำหนักหัวสดครับ ผู้ฟังทราบไหมครับว่าอินูลีนนั้นคืออะไร อินูลินนะครับ นั่นก็คือคาร์โบไฮเดรตที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพโดยรวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระบบทางเดินอาหารนั่นเองครับ นอกจากการบริโภคสดโดยตรงและการใช้การปรุงอาหารหวานคาวได้แล้ว การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากแก่นตะวันเชิงอุตสาหกรรม ได้แก่แป้งแก่นตะวัน แป้งอินูลิน และน้ำเชื่อมฟรุกโตส อินูโลโก <coughs> โอลิโกแซคคาไรด์ก็จะเป็นการแปรรูปและการพัฒนาผลิตภัณฑ์มูลค่าเพิ่มเชิงพาณิชย์ เพื่อทดแทนหรือลดปริมาณการนำเข้าของผลิตภัณฑ์แก่นตะวันจากต่างประเทศได้นะครับ ผู้ฟังครับสำหรับการผลิตฟรุกโตส อินูโลโอลิโกแซคคาไรด์จากแก่นตะวันสามารถผลิตได้โดยการอาศัยการทำงานของเอนไซม์อินูลิเนสและอินเวอร์เทส โดยการย่อยสลายอินูลีนให้เป็นฟรุกโตส ก็จะเป็นทางเลือกของการผลิตผลิตภัณฑ์น้ำตาลฟรุกโตสและอินูโลโอลิโกแซคคาไรด์แทนในสารความหวานอย่างน้ำตาลทรายที่บริโภคกันอยู่ในปัจจุบันนั่นเองครับ ผู้ฟังครับเมื่อในปีพ.ศ. 2550 ได้มีการแยกและคัดเลือกจุลินทรีย์จากหัวแก่นตะวันนะครับ ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่ให้อัตราการเจริญและอัตราการผลิตเอนไซม์อินูลิเนสและอินเวอร์เทสที่ดีครับ สามารถใช้เป็นแหล่งของเอนไซม์อินูลิเนสทางการค้าสำหรับประโยชน์และอินูลินและอิ นูโล โอลิโกแซคคาไรด์จัดเป็นสารพรีไบโอติกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ในลำไส้ใหญ่กลุ่มที่มีประโยชน์ต่อร่างกายครับ โดยจุลินทรีย์จะปล่อยเอนไซม์ออกมาย่อยสารพรีไบโอติกดังกล่าวได้เป็นกรดไขมันสายสั้นครับ ส่งผลให้ลำไส้ใหญ่มีสภาพเป็นกรด ซึ่งจะส่งเสริมการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นั่นเองครับ ทั้งยังทำให้จุลินทรีย์ที่เป็นอันตรายต่อร่างกายซึ่งมักจะก่อให้เกิดเป็นโรคระบบทางเดินอาหารจะถูกทำลายไปด้วยนะครับ นอกจากนี้อินูลีนและอินูโล โอลิโกแซคคาไรด์ยังมีสมบัติในการป้องกันการเกาะตัวของอาหารนั่นก็คือมีความสามารถในการดูดซึมความชื้นได้ดีจึงสามารถนำไปใช้ปรับปรุงเนื้อสัมผัสของอาหารไขมันต่ำ ซึ่งใช้ทดแทนไขมันให้มีเนื้อสัมผัสที่นุ่มขึ้นอีกด้วยครับ ซึ่งสามารถใช้เป็นสารประกอบอาหารของผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์นมที่ต้องการลดปริมาณไขมันลงได้ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ อย่างไรก็ตามครับ การแปรรูปผลิตภัณฑ์แก่นตะวัน ข้างต้นที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น ยังคงจัดอยู่ในกลุ่มอาหารสุขภาพพื้นฐานทั่วไปครับ ยังไม่ใช่สารผสมอาหารชนิดโนคาร์บที่ปราศจากแป้งและน้ำตาลเลยทีเดียวครับ เพื่อตอบสนองความต้องการและการแก้ปัญหาโรคอ้วนและโรคเบาหวานที่สำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งจะมีทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สามารถพัฒนากรรมวิธีการผลิตอินูลิน สายสั้นและสายยาวที่ปราศจากน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวและโมเลกุลคู่ได้ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์อินูลิน เพียงชนิดเดียวในท้องตลาดที่มีการจำหน่ายอยู่ที่สามารถการใช้ นำไปใช้ในอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานและโรคอ้วนได้ และสามารถแสดงบทบาทของการเป็นพรีไบโอติกและใยอาหาร ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่โดดเด่นของแก่นตะวันได้อย่างเต็มที่ กับการเพิ่มบทบาทของการเป็นพรีไบโอติกและเป็นใยอาหารครับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่โดดเด่นของแก่นตะวันได้อย่างเต็มที่ครับ ก็ฟังครับการเพิ่มบทบาทของการเป็นสารให้ความหวานจากธรรมชาติ สามารถกระทำได้โดยการปรุงแต่งด้วยน้ำตาลชนิดหลายโมเลกุลที่ผลิตได้จากน้ำตาลทรายที่มีชื่อเรียกว่าน้ำตาลโอลิโกฟรุกโตสครับ ซึ่งร่างกายของมนุษย์ไม่สามารถย่อยสลายได้จึงไม่ใช่แหล่งของพลังงานครับ เช่นเดียวกับการที่กลับไปสนับสนุนการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์กลุ่มพรีไบโอติกที่เอื้อเฟื้อ ที่เอื้ออำนวยต่อระบบนิเวศในลำไส้ใหญ่เป็นอย่างดีครับ ผู้ฟังครับทีมวิจัยชุดใหญ่ของการใช้ประโยชน์จากพืชแก่นตะวันประกอบด้วยทีมปลูกและปรับปรุงพันธุ์เพื่อเพิ่มผลผลิตนั่นก็คือนายประภาสช่างเหล็กสถาบันค้นคว้าและพัฒนาระบบนิเวศเกษตรครับ และทีมแปรรูปอาหารพร้อมบริโภค ก็คือดร.เกศินีตระกูลทิวากร สถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารส่วนทีม แปรรูป ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมการเกษตรรองศาสตราจารย์ดร.สาโรจน์ สิริสันสนีกุล คณะอุตสาหกรรมเกษตร และจากทีม การผลิตเยื่อและกระดาษจากต้นแก่นตะวันเพื่องานหัตถกรรมและบรรจุภัณฑ์ก็คือนาย วัฒนันท์คงทัศน์ สถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตผลทางการเกษตรและอุตสาหกรรมการเกษตรครับ และนอกจากนี้ยังมีทีมสัตวบาลที่จะใช้ประโยชน์จากเปลือกและกากเหลือทิ้งหลังจากการสกัดอินูลินในอาหารสัตว์ ก็คือรองศาสตราจารย์ดร.ชัยภูมิบัญชาศักดิ์สังกัดคณะเกษตรครับ ก็ฟังครับจะเห็นได้ว่าแก่นตะวันนั้นจะมีคุณประโยชน์อย่างมากที่เกี่ยวข้อง ใกล้ชิดกับชีวิตประจำวันของมนุษย์นะครับ ที่ไม่ควรมองข้ามประโยชน์ของพืชชนิดนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อการรักษาสุขภาพโดยรวมความงามและแก้ปัญหาโรคอ้วนและเบาหวานตามหลักของการบริโภคอาหารปราศจากแป้งและน้ำตาล ซึ่งนายแพทย์ดร.อวิสาร เยาวพงศิริก็ได้รณรงค์มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ในอดีตแต่สิ่งนี้จะเพิ่งเห็นอย่างจริงจังเมื่อพืชแก่นตะวันได้รับความสนใจในประเทศไทยและเป็นที่รู้จักกันทั่วไปในปัจจุบัน ซึ่งช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ คุณฟังครับปัจจุบันได้มีการพัฒนาระบบ กระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์จากแก่นตะวันนะครับได้แก่แป้งแก่นตะวัน แป้งอินูลีนและน้ำเชื่อมฟรุกโตอินูโกโอลิโกแซคคาไรด์ เพื่อประยุกต์ใช้เป็นส่วนผสมสารเติมแต่งของอาหารและผลิตภัณฑ์อาหารสุขภาพครับ อาทิผลิตภัณฑ์นมไอศครีม ผลิตภัณฑ์แปรรูปเนื้อจำพวกไส้กรอกเครื่องดื่มน้ำผักและน้ำผลไม้พร้อมดื่ม เครื่องชาและกาแฟเป็นต้นครับ <coughs> โดยได้มีการดำเนินแผนการวิจัยเชิงบูรณาการนะครับตั้งแต่การศึกษาการปลูกเปรียบเทียบพันธุ์และการคัดเลือกสายพันธุ์เพื่อการนำไปใช้ประโยชน์ของพืชแก่นตะวัน ทั้งในด้านอุตสาหกรรมอาหารด้วยการพัฒนากรรมวิธีการผลิตแป้งแก่นตะวันแป้งอินูลีนและฟรุกโตอินูโก โอลิโกแซคคาไรด์ เพื่อใช้เป็นสารเติมแต่งอาหารเชิงฟังก์ชัน ใน การผลิตภัณฑ์อาหารสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานและผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก ส่วนในด้านปศุสัตว์ใช้ส่วนผสมในการทำเป็นอาหารไก่และสุกรเพื่อลดกลิ่นแอมโมเนียในมูลสัตว์ครับ อาจจะช่วยลดมลพิษทางกลิ่นจากปศุสัตว์และนอกจากนี้นะครับยังสามารถนำต้นแก่นตะวันที่เหลือทิ้งจากการเก็บเกี่ยวมาใช้ทำเป็นกระดาษ เพื่อใช้ในงานหัตถกรรมและบรรจุภัณฑ์ซึ่งกระดาษที่ได้สามารถนำไปใช้งานหรือทำผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับได้แก่กระดาษห่อของขวัญ สมุดบันทึก กระดาษอาซิลสกรีนนามบัตร ถ่ายเอกสารและใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ครับ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับก็ฟังครับที่กล่าวมาข้างต้นนี้ เรามาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆกันนะครับ ตัวผลิตภัณฑ์แรกนะครับนั่นก็คือแป้งแก่นตะวันครับในกระบวนการผลิตแป้งแก่นตะวันนั้นเริ่มด้วยการล้างหัวแก่นตะวันให้สะอาดออกก่อนครับ และหั่นเนื้อแก่นตะวันเป็นชิ้นบางๆนำไปอบแห้งด้วยตู้อบร้อนครับจากนั้นบดเนื้อแก่นตะวันให้ละเอียดนะครับ ก็จะได้ผลิตภัณฑ์แป้งแก่นตะวันที่เป็นทั้งใยอาหารและมีสารพรีไบโอติกสามารถ ใช้เป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ของขนมขบเคี้ยว ขนมอบอีกทั้งยังเป็นวัตถุดิบตั้งต้นในการผลิตแป้งอินูลีนและฟรุกโตอินู โลโอลิโกแซคคาไรด์และเป็นส่วนผสมในอาหารสัตว์ได้อีกด้วยครับ ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือแป้งอินูลีน เป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพครับโดยเฉพาะต่อระบบทางเดินอาหารแป้งอินูลีนนะครับเตรียมได้ด้วยการทำได้ด้วยการนำหัวแก่นตะวันสดหรือแป้งแก่นตะวันด้วยการสกัดด้วยความร้อนนะครับ ทำให้ปราศจากน้ำตาลจากนั้นก็ทำ ไปทำแห้งนะครับแบบ พ่นฝอย จะได้ผลิตภัณฑ์แป้งอินูลีนซึ่งเป็นสารพรีไบโอติกสามารถใช้เป็นสารเติมแต่งอาหารเชิงฟังก์ชัน ในผลิตภัณฑ์นมไอศครีมผลิตภัณฑ์แปรรูปเนื้อเครื่องดื่มสุขภาพชากาแฟหรือใช้เป็นส่วนผสมในอาหารเชิงสุขภาพได้นะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือน้ำเชื่อมและผงฟรุกโต อินูโลโกโอลิโกแซคคาไรด์ซึ่งผลิตได้ทั้งจากหัวแก่นตะวันสดและด้วยการสกัดด้วยน้ำร้อนครับ ทำให้ละลายด้วยความเข้มข้นก่อนจะเติมเอนไซม์อินูเนสและอินเวอร์เทส จากจุลินทรีย์บ่มภายใต้ภาวะที่เหมาะสมครับ สารสกัดอินูลีนจากแก่นตะวันจะถูกย่อยสลายได้เป็นน้ำตาลฟรุกโต เมื่อนำไปทำให้บริสุทธิ์และเข้มข้นแล้วก็จะผลิตน้ำตาลฟรุกโตอินูโล โอลิโกแซคคาไรด์ที่สามารถใช้เป็นสารให้ความหวานที่มีองค์ประกอบของสารพรีไบโอติกครับ ซึ่งเป็นส่วนผสมของเครื่องดื่มสุขภาพชาและกาแฟผลิตภัณฑ์นมไอศครีมและผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปเนื้อครับ ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือทำเป็นอาหารสัตว์ครับ เป็นผลผลิตที่มีความสำคัญและน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับแก่เกษตรกร เริ่มโดยการนำแป้งแก่นตะวันที่ใช้เป็นส่วนผสมในอาหารไข่ไก่ เนื่องจากแป้งแก่นตะวันประกอบด้วยอินูลีนซึ่ง จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในระบบทางเดินอาหาร จึงส่งผลดีต่อสุขภาพของสัตว์ครับ โดยจะช่วยดูดซับสารพิษในทางเดินอาหาร กระตุ้นและพัฒนาให้ผนังลำไส้มีการดูดซึมได้ดีครับ ส่งเสริมการเพิ่มมวลไข่และน้ำหนักของไข่ และยังมีผลยับยั้งของการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคระบาด ในระบบทางเดินอาหารของสัตว์ได้ครับ อีกตัวผลิตภัณฑ์นะครับก็คือการผลิตภัณฑ์กระดาษจากต้นแก่นตะวันครับ เพื่อฟังไม่ผิดหรอกครับ ต้นแก่นตะวันสามารถนำไปใช้ทำเป็นกระดาษได้นะครับ เพื่อใช้ในงานหัตถกรรมและบรรจุภัณฑ์ในอุตสาหกรรมกระดาษด้วยมือทั้งขนาดเล็กและปานกลางครับ จึงเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับต้นแก่นตะวัน สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้เพาะปลูกแก่นตะวัน รวมถึงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่มีการผลิตกระดาษ และผลิตภัณฑ์จากกระดาษแก่นตะวันเพื่อส่งผลิตภัณฑ์ไปจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ ทำให้มีรายได้เข้าประเทศได้อีกทางหนึ่งได้นะครับ คุณฟังครับเรามาฟังประโยชน์ของอินูลีน อินูโล โอลิโกแซคคาไรด์กันนะครับ ก็ฟังทราบไหมครับว่าผลิตภัณฑ์จากแก่นตะวันซึ่งประกอบด้วยสารพรีไบโอติกและใยอาหารที่ไม่สามารถดูดย่อยและดูดซึมได้ในระบบทางเดินอาหารตอนบน สามารถผ่านไปยังลำไส้ใหญ่ได้ จึงมีการส่งเสริมการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ซึ่งจะช่วยป้องกันการ ติดเชื้อก่อโรคในลำไส้และลดระดับคอเลสเตอรอลและความดันโลหิต ช่วยทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมเกลือแร่ต่างๆได้ดียิ่งขึ้นครับ นั่นก็ได้แก่แคลเซียมแมกนีเซียมและเหล็ก ฉะนั้นผลิตภัณฑ์จากแก่นตะวันดังกล่าวที่พูดไปนี้ จึงเป็นสารเติมแต่งอาหารที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานและผู้ที่รักสุขภาพในปัจจุบันครับคุณผู้ฟัง เข้าสู่ท้ายรายการแล้วนะครับคุณผู้ฟัง ในประเทศไทยนะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อการพัฒนากระบวนการผลิตสินค้าอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปมูลค่าสูง ภายใต้การประยุกต์ใช้ผลงาน วิจัยเชิงประจักษ์นะครับ ของกรอบนโยบายและยุทธศาสตร์การวิจัยแห่งชาติ ระหว่างปีพ.ศ. 2555 ถึง 2559 เพื่อการแข่งขันของการค้าเสรีภายในภูมิภาคอาเซียนและตลาดโลกครับ และการสร้างฐานเศรษฐกิจของประเทศไทยให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นเพื่อไปสู่สมาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปีพ.ศ. 2558 นี้ครับ พืชแก่นตะวันนะครับจึงเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งท่ามกลางพืชเศรษฐกิจทั้งหลายที่มีศักยภาพสูงเพียงพอสามารถเข้าร่วมสนับสนุนเพื่อให้บรรลุผลสัมฤทธิ์ดังกล่าวได้ไม่ยากเลยครับ ปัจจุบันนะครับพืชที่ได้ปลูกพืชแก่นตะวันได้เพิ่มขึ้นตามความต้องการของตลาดภายในประเทศเท่านั้น หากเราต้องการจะขยายการเพาะปลูก เพื่อเป็นแหล่งวัตถุดิบของภาคอุตสาหกรรม แล้วรัฐบาลจะต้องสนับสนุนในการส่งเสริมการปลูกและการใช้ประโยชน์เชิงอุตสาหกรรมอย่างแท้จริงนะครับ หากผู้ฟังมีข้อเสนอแนะติชมรายการ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเขียนจดหมายมายังรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ตู้ปน1077 ปตฟ.เกษตรศาสตร์ กรุงเทพ 10903 หรือโทรสอบถามได้ที่ 025611474 สำหรับวันนี้รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ได้หมดเวลาลงแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ